เวลาสี่นาฬิกาดวงจันทราเคลื่อนคล้อยลงสู่ขอบฟ้าเบื้องทิศตะวันตก บรรยากาศบริเวณถิ่นถ้ำบำเพ็ญธรรมช่ำเย็นสงบสงัดกลิ่นหอมอ่อนๆจรุงใจของดอกมณฑาทิพย์ที่เบิกบานอยู่บนต้นเหนือลานจงกรมโชยมากับละอองไอของหยาดน้ำค้าง พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยตื่นนอนแล้ว ท่านนั่งกรรมฐานเจริญอานาปานสติอยู่ภายในมุ้งกรดกำหนดรู้ตามลมหายใจเข้าออกเจริญสติเจริญปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริงของชีวิตไม่มัวเมาไม่ประมาทไม่ลุ่มหลงดังนี้ว่า ชีวิตนี้ไม่เที่ยงหนอเป็นอนิจจัง ลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกรู้ ชีวิตนี้ไม่เที่ยงหนอเป็นทุกขัง ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้ ชีวิตนี้ไม่เที่ยงหนอเป็นอนัตตาลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้ กำหนดจิตให้มีสติอยู่กับลมหายใจตลอดเวลาจนบังเกิดสมาธิที่ตั้งมั่นแนบแน่นเป็นองค์ฌานแล้วต่อจากนั้นไม่นานดวงธรรมอันประดุจดวงแก้วมณีโชติผ่องใสงดงามตระการก็ค่อยๆผุดขึ้นส่องสว่างกลางจิตกลางใจ พระภิกษุหนุ่มแผ่แสงแห่งฌานฤทธิ์ของท่านตรวจตราดูหมู่สัตว์ที่ควรแก่การสงเคราะห์ช่วยเหลือตามกำลังที่ท่านพอจะช่วยได้ในวันเวลาที่ยังเหลืออยู่อีกไม่เกินสองวันนี้ มีใครบ้างหนอประสบทุกข์อยู่ แล้วเราพอจะมีบารมีช่วยได้อธิษฐานจิตด้วยมโนมยิทธิดังนั้นแล้วก็แผ่กระแสแห่งฌานของท่านส่องไปด้วยความเมตตากรุณา แล้วทันใดนั้นท่านก็ได้เล็งแลเห็นด้วยญาณปัญญาถึงสถานที่ที่ท่านควรจะไป พระภิกษุหนุ่มครองจีวรคลุมไหล่เรียบร้อยแล้วอุ้มบาตรออกจากถิ่นถ้ำก้าวเดินไปตามทางเล็กๆในซอกเขาทางด้านทิศใต้ตีสี่กว่าแล้วทั่วแนวป่าหิมพานต์บริเวณนี้ยังคงมืดอยู่ แต่ท่านก็ก้าวไปดำเนินไปตามแสงอานุภาพแห่งดวงฌาน ไม่นานนักก็บรรลุถึงจุดหมายที่ตั้งใจมา ที่ตรงนั้นเป็นลานหินกว้างใหญ่ใกล้สระน้ำแวดล้อมไปด้วยต้นไม้โขดหินเป็นประดุจกำแพงปราการล้อมอยู่ทั้งสี่ทิศ ทันทีที่ท่านทะลุเข้าไปถึงบริเวณถิ่นอันลี้ลับในความมืดนั้นท่านก็ได้เห็นเปรตหญิงชายสองตนรูปร่างเหมือนมนุษย์ทั่วไปแต่สูงใหญ่กว่าคนธรรมดาประมาณสองเท่ากำลังดิ้นเร่าๆกระเสือกกระสนอยู่บนแผ่นหินรอบๆตัวของเปรตที่น่าเวทนาสองตนนั้นมีสุนัขผีตัวใหญ่สีดำบ้างสีแดงบ้างสีขาวบ้างประมาณห้าตัวยืนห้อมล้อมอยู่โดยรอบ พวกสุนัขเหล่านั้นสูงใหญ่ราวกับม้าตาแดงราวกับดวงไฟเขี้ยวขาวแหลมคมวาววับ กำลังพากันงับขย่ำกัดตามร่างกายแขนขาอวัยวะทุกส่วนอยู่อย่างน่าสยดสยองเปรตหญิงชายทั้งสองพยายามดิ้นรนหวีดร้องตะเกียกตะกายหนีล้มลุกคลุกคลานแต่ก็ถูกฝูงสุนัขร้ายอันเกิดจากแรงกรรมพากันกระโจนเข้าขย่ำกระชากให้ล้มลงแล้วพวกมันก็รุมกันกัดกิน ร่างของเปรตทั้งสองถูกสุนัขผีตัวใหญ่กระชากลากไปลากมาได้รับความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัสส่งเสียงโหยหวนครวญครางลั่นไปทั่วบริเวณ ไม่นานนักร่างที่เห็นมีเนื้อมีหนังแดงไปด้วยเลือดก็เหลือเพียงแค่กระดูกกองนิ่งอยู่ ฝูงสุนัขกรรมที่น่าสะพรึงกลัวก็พากันวิ่งลับหายเข้าไปในโพรงหินทางด้านหลัง ครู่ต่อมาพันร่างโครงกระดูกที่ตายไปแล้วก็กลับฟื้นกลายเป็นมนุษย์ชายหญิงสองคนดังเดิมแล้วต่างโผผวาเข้ากอดกันด้วยความกลัวตัวสั่นเทิม หันหน้าหันหลังไปมาอย่างระวังภัยดวงตาเบิกโพลงเหลือกลาน แล้วก็มีเสียงเห่าหอนกรรโชกของสุนัขร้ายดังแว่วมาอีกอย่างน่าสะพรึงกลัวเปรตในร่างมนุษย์สองตนต่างร้องบอกกันและกันด้วยความตกใจว่า หนีแล้วหนีแล้วพวกหมาผีมันกำลังมาแล้วหนีแล้ว ตะโกนแล้วก็จับจูงกันวิ่งแต่ก็ไม่ทันเพราะอึดใจเดียวเท่านั้นฝูงสุนัขใหญ่ดุร้ายก็พุ่งพรวดเข้ามาจู่โจม เสียงหึมหึมแห่แห่ของสุนัขผีร้องคำรามแยกเขี้ยวขบกัดอีกคนทั้งสองพยายามหลบหลีกปัดป้องเท่าไรเท่าไรก็ไม่พ้น ในที่สุดก็ล้มลงกลางลานหินถูกรุมกัดขย่ำอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าจนขาดใจตาย พอตายแล้วก็ฟื้นฟื้นแล้วก็ถูกสุนัขร้ายรุมกัดขย่ำอีกไม่รู้จบไม่รู้สิ้น พระภิกษุหนุ่มยืนจ้องดูภาพวิบากกรรมของเปรตทั้งสองตนด้วยความสมเพชเวทนาเวลาผ่านไปจนกระทั่งหกนาฬิกาเมื่อดวงอาทิตย์เริ่มทอแสงเรื่อเรืองขึ้นทีละน้อยทีละน้อยภาพและเสียงที่เลวร้ายสยองขวัญนนั้นก็ค่อยๆเลือนหายไปอย่างน่าพิศวง บริเวณลานหินซึ่งเต็มไปด้วยเศษเนื้อชิ้นกระดูกและฝูงสุนัขไม่ปรากฏเหลืออยู่ บริเวณนั้นได้กลับกลายเป็นวิมานไม้งดงามโสภาตั้งตระหง่านผุดขึ้นมาแทนที่ รอบๆชายคามีกระดิ่งกระดึงทองแวววาวห้อยแขวนโดยรอบเวลามีลมพัดมาก็แกว่งไกวเกิดสำเนียงเสียงดังกรุงกริงกรุงกริงกังวานแว่วสนอไพเราะจับใจ ลานดินหน้าวิมานมีดอกไม้นานาชนิดสีสวยกลิ่นหอมเบิกบานอยู่เต็มไปหมดข้างๆมีกล้วยกอใหญ่หลายต้นกำลังตกเครือสุกเหลืองอารามเครือหนึ่งเครือหนึ่งมีกล้วยหลายสิบหวีหวีหนึ่งก็ผลใหญ่ยาวนับสิบสิบผลห้อยย้อยลงมาจรดกับพื้นดินเป็นที่น่าอัศจรรย์ กล้วยชนิดนี้ไม่เคยเห็นว่าจะปรากฏเกิดมีที่ใดๆในเมืองใดๆในโลกเพิ่งมาเห็นมีอยู่หน้าวิมานไม้อันงดงามในถิ่นลี้ลับแดนหิมพานต์แห่งนี้เท่านั้น ดวงอาทิตย์ส่องแสงจ้าขึ้นอีกพระภิกษุหนุ่มซึ่งแต่เดิมยืนอุ้มบาตรอยู่นอกเขตบ้านวิมานก้าวเดินผ่านเข้าไปใกล้ๆแล้วบัดดลนั้นก็เหมือนมีบุญดลใจ หญิงงามสะสวยคนหนึ่งโผล่หน้าออกมามองครั้นพอได้เห็นพระภิกษุหนุ่มยืนอุ้มบาตรสงบสำรวมอยู่ท่ามกลางแสงทองของดวงอาทิตย์ยามเช้าเธอก็อุทานร้องเสียงสูงด้วยความประหลาดใจและดีใจยังเหลือล้นเธอพูดขึ้นว่า พี่จ๋า ออกมาดูนี่พระคุณเจ้าที่ไหนก็ไม่รู้อุ้มบาตรมายืนอยู่ที่หน้าบ้านของเรา เสียงร้องเรียกของเธอทำให้ชายหนุ่มคนหนึ่งโผล่หน้าออกมา ทันทีที่ได้เห็นชายหนุ่มคนนั้นก็อุทานขึ้นเช่นกันว่า โอ้มีพระมาโปรดแล้วน้องเอ๋ยไปเถอะรีบลงไปนิมนต์ท่านเร็วเข้า แล้วหญิงชายผู้งดงามเจ้าของบ้านหลังใหญ่ประดุจวิมานทั้งสองก็วิ่งลงมาด้วยความดีอกดีใจ ละล่ำละลักประนมมือพูดเชื้อเชิญว่า พระคุณเจ้านิมนต์ก่อนนิมนต์เข้าไปในเรือนของกระผมก่อนดีใจเหลือเกินดีใจเหลือเกินที่เห็นท่านมานิมนต์ครับนิมนต์ครับ แล้วชายหญิงทั้งสองก็กุลีกุจอเดินนำหน้าเข้าไปในเรือนอันงดงามของตนพระภิกษุหนุ่มก้าวเดินตามหลังไปช้าๆด้วยกิริยาอันสำรวมเมื่อเข้าไปภายในบ้านคนทั้งสองก็นิมนต์ให้ท่านนั่งบนตั่งไม้งามตัวใหญ่เป็นมันวาวตัวหนึ่งเมื่อท่านนั่งลงแล้วตั้งบาตรแล้วคนทั้งสองก็พากันก้มกราบไหว้ครั้นเงยหน้าขึ้นมาก็เอ่ยปากถามอีกอย่างดีอกดีใจว่า พระคุณเจ้ามาจากที่ใดหนอทำไมจึงมาถึงถิ่นแดนวิมานอันลี้ลับของผมและภรรยาได้ ห้าร้อยปีแล้วที่ผมและภรรยามาอยู่ที่นี่ไม่เคยเห็นมีพระคุณเจ้ารูปใดจะมาถึงที่นี่ได้เลยชายเจ้าของเรือนถาม อาตมามาพักอยู่ที่ถ้ำบำเพ็ญธรรมใกล้ๆกับอาสมดาบสด้านโน้นมาถึงที่นี่ได้ก็ด้วยอานุภาพแห่งศีลแห่งธรรมมาที่นี่ก็เพื่อมาโปรดโยมทั้งสองโดยเฉพาะอาตมาตั้งใจมามาถึงที่นี่ตั้งแต่ตอนตีสี่กว่าๆแล้วละพระภิกษุหนุ่มตอบ อ๋อ ท่านมาถึงที่นี่ตั้งแต่ยังไม่ทันแจ้งหรือเจ้าคะพระคุณเจ้า ใช่แล้วเจริญพร เมื่อได้ยินท่านตอบดังนั้นหญิงชายทั้งสองก็หันไปมองหน้ากันด้วยสายตาที่ตื่นตระหนกหวาดหวั่น พระคุณเจ้าแล้วแล้วท่านได้เห็นอะไรบ้างหรือไม่ที่บริเวณแถวนี้ หญิงสาวถามขึ้นอีกหน้าซีดขาว ส่วนชายหนุ่มซึ่งนั่งอยู่ข้างๆก็มีอาการประดุจกัน ได้เห็นโยมเอ๋ยอาตมาเห็นแล้วอาตมารู้แล้วถึงความเป็นไปของโยมทั้งสองไม่ต้องตกใจไม่ต้องอับอาย อาตมามาที่นี่ก็เพื่อจะมาช่วยเหลือด้วยความเมตตาโยมเอ๋ยพระภิกษุหนุ่มกล่าวแก่คนทั้งสองด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนสิ้นคำของท่านคนทั้งสองก็พากันร่ำไห้น้ำตาไหลรินพรั่งๆลงมาอาบแก้ม สะอึกสะอื้นจนตัวโยนอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่า พระภิกษุหนุ่มก็นั่งนิ่งปล่อยให้เขาทั้งสองร้องไห้จนค่อยๆสงบสติอารมณ์ได้บ้างแล้วท่านก็เอ่ยขึ้นอีกว่า โยมเอ๋ยเป็นอย่างไรหนอมีความเป็นมาอย่างไรจงเล่าให้อาตมาฟังเถอะอย่ามัวแต่เสียอกเสียใจอยู่เลย เมื่อท่านกล่าวเตือนด้วยเมตตาจิตดังนั้นชายหนุ่มเจ้าของบ้านก็พูดปนสะอื้นขึ้นว่า พระคุณเจ้าที่เคารพเราทั้งสองคนนี้แท้จริงแล้วเป็นเวมานิกเปรตเราไม่ใช่มนุษย์หรอกครับเราทั้งสองกำลังรับวิบากกรรม กลางคืนตั้งแต่หกโมงเย็นฟ้ามืดแล้วจนถึงหกโมงเช้าก่อนรุ่งแจ้งเราทั้งสองจะกลายร่างเป็นเปรตบาปถูกฝูงสุนัขผีรุมกัดขย่ำฉีกเนื้อกินได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทรมานจนตาย ตายแล้วก็ฟื้นฟื้นแล้วก็ถูกฝูงสุนัขกัดตายอยู่เช่นนี้ทุกๆคืน เป็นเวลานานแสนนานนับกาลเวลาได้ประมาณห้าร้อยปีมนุษย์ผ่านมาแล้วครั้นตอนกลางวันฟ้าแจ้งวิบากกรรมก็จะหายไป เราจะกลายรูปร่างเป็นทิพเทวามีวิมานไม้งดงามเรืองรองอาศัยอยู่อย่างผาสุกอย่างที่พระคุณเจ้าได้เห็นอยู่นี้ เวมานิกเปรตผู้ชาย เล่าด้วยสีหน้าเศร้าหมอง พระคุณเจ้าขา ดิฉันและสามีไม่มีความสุขเลยเจ้าค่ะ กลางวันแม้จะมีความสุขมาก พรั่งพร้อมด้วยของทิพย์ก็จริง แต่ในใจนั้นเต็มไปด้วยความเดือดร้อนหวาดผวาอยู่ตลอดเวลา ไม่อยากจะให้เวลากลางคืนมาถึง เรากลัวเหลือเกินเจ้าค่ะ พระคุณเจ้า เรากลัว เราทุกข์ทรมานเหลือเกิน ห้าร้อยปีแล้ว ที่ต้องทนทรมานรับวิบากกรรมนี้ นางเวมานิกเปรตผู้งดงาม บอกแล้วก็ก้มหน้าร้องไห้ สะอึกสะอื้นอย่างน่าสมเพชเวทนา โยมเอ๋ย โยมทั้งสอง ได้เคยทำบาปกรรมอันใดไว้หนอ จึงทำให้ต้องมารับวิบากกรรมเห็นปานนี้ พระภิกษุหนุ่มถามด้วยความสงสาร เวมานิกเปรตสองตนกล้ำกลืนความทุกโศก เล่าเรื่องราวอดีตกรรมของตนให้พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยได้ฟัง เรื่องของพวกเขามีดังนี้ เมื่อประมาณห้าร้อยปีเศษล่วงมาแล้ว เขาทั้งสองอาศัยอยู่ในหมู่บ้านใกล้ชายป่า ประกอบอาชีพเป็นพรานไพร หาล่าเนื้อล่าสัตว์ เอามากินเอามาขาย เลี้ยงชีวิต เขาได้ฝึกสุนัขล่าเนื้อไว้ห้าตัว ฝึกจนมันชำนาญในการดมกลิ่นสะกดรอย และไล่ต้อนเก้งกวางให้วิ่งหนีออกจากแหล่งหลบซ่อน เมื่อพวกเก้งกวางนั้นวิ่งออกมา เขาสองสามีภรรยาก็จะช่วยกันยิงด้วยหน้าไม้ ช่วยกันแทงด้วยหอกจนมันล้มตาย โดยอาศัยสุนัขล่าเนื้อทั้งห้าตัวคอยช่วยเหลือ เขาได้ทำปาณาติบาตร่วมกันเข่นฆ่าสัตว์ในพงไพรอยู่เช่นนี้ ทำให้สัตว์ป่าต้องล้มตายไปมากมาย ตลอดชีวิตไม่ได้ทำบุญกุศลอันใดเลย ตราบจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังพากันเดินทางกลับจากการไล่ล่า หามเก้งตัวหนึ่งผ่านมาถึงชายป่า ได้แลเห็นชาวบ้านที่รู้จักกันสองคน กำลังช่วยกันตัดต้นไม้ทำเป็นห้างกระท่อมที่พัก พวกเขาร้องบอกว่า ตาพลานอยากได้บุญบ้างไหม เราสองคนกำลังจะสร้างกระท่อมให้พระธุดงค์ โน่น ท่านปักกรดอยู่ตรงโน้น อีกไม่กี่วันจะเข้าพรรษาแล้ว ท่านไม่มีที่พักจำพรรษาในช่วงฤดูฝน หากแกกับเมียสองคนอยากได้บุญก็มาช่วยพวกเราทำเถอะ เมื่อถูกชักชวนพรานสองสามีภรรยา คือเขาก็เกิดศรัทธาคิดว่าตั้งแต่เติบโตมาจนป่านนี้ ไม่เคยได้ทำบุญเป็นชิ้นเป็นอันสักครั้งเดียว วันนี้มีเวลามีโอกาสดีจึงได้ช่วยกันตัดไม้มาสร้างกระท่อมให้พระธุดงค์รูปนั้นจนแล้วเสร็จ เขาทั้งสองอิ่มอกอิ่มใจในบุญสร้างกระท่อมถวายพระในวันนั้นมาก วันต่อมาก็ได้นำกระดิ่งทองเหลืองใบเล็กๆซึ่งเก็บไว้ในบ้านของตนมาใบหนึ่งเอามาแขวนถวายที่ชายคากระท่อมเวลาลมพัดมาก็จะดังกรุงกริงกรุงกริงกังวานไปได้ยินคราวใดก็บังเกิดความชุ่มชื่นปีติใจ แล้วต่อมาอีกวันหนึ่งเขาทั้งสองก็ได้นำหน่อกล้วยที่เกิดอยู่ข้างบ้านมาปลูกถวายไว้ข้างๆกระท่อมที่พักของพระภิกษุรูปนั้นเวลาที่เดินผ่านไปผ่านมา ก็เฝ้ามองดูการเจริญเติบโตของมันด้วยความอิ่มอกอิ่มใจ เวลาผ่านไปอีกจนกระทั่งออกพรรษาพระภิกษุรูปนั้นท่านก็ยังคงพักอยู่ที่นั่นไม่ได้ไปไหน คนในหมู่บ้านหลายคนพากันมาทำบุญแต่เขาทั้งสองไม่เคยมีเวลามาร่วมทำบุญถวายอาหารใดๆแก่พระรูปนั้นเลยสักครั้งเดียวได้แต่เดินผ่านไปผ่านมาเพื่อล่าสัตว์ในป่ากันเท่านั้น จนวันหนึ่งในตอนเช้าเดินผ่านไปยังกระท่อมที่พักของพระรูปนั้นอีก ได้แลเห็นต้นกล้วยที่ช่วยกันปลูกไว้ออกเครือยาวก็ต่างพากันตื่นเต้นอุทานว่า ดูสิดูสิกล้วยที่เราปลูกถวายพระออกเครือแล้ว ต่างคนต่างพูดชี้ชวนให้กันดูด้วยความเอิบอิ่มใจ แต่วันนั้นทั้งวันไล่ล่าสัตว์ใดๆไม่ได้เลย ก่อนจะกลับบ้านได้พบเห็ดป่าที่รู้จักขึ้นอยู่จึงพากันเก็บห่อใบตองกลับมาบ้านแล้วแกงกินด้วยกันในตอนเย็นเขาทั้งสองไม่รู้ว่าเห็ดที่เก็บมานั้นเป็นเห็ดมีพิษตอนกินนั้นอร่อยมากกินกันจนเกลี้ยงหม้อครั้นพอตกดึกเห็ดพิษก็ออกฤทธิ์ทำให้เกิดอาการรุ่มร้อนทุรนทุรายและทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ด้วยความรุนแรงของเห็ดพิษที่กินเข้าไปเป็นจำนวนมาก จึงทำให้เขาทั้งสองถึงแก่ความตายในตอนดึกคืนนั้นเอง พระคุณเจ้าครับนั่นคืออดีตกรรมของผมและภรรยาที่ได้ทำไว้กรรมปาณาติบาตใช้สุนัขไล่ล่าสัตว์ทั้งหลายทำให้เราทั้งสองต้องมาเสวยกรรมด้วยกันถูกหมาผีตัวใหญ่ห้าตัวรุมกัดขย้ำฉีกเนื้อกินเป็นอาหารตลอดเวลากลางคืนทุกๆคืน ส่วนตอนกลางวันก็ได้รับความสุขมีวิมานไม้อยู่อาศัยงดงามสะดวกสบายก็เพราะแรงบุญช่วยกันสร้างกระท่อมที่พักให้พระธุดงค์ส่วนอาหารที่พวกเราได้อาศัยกินทุกๆวันก็คือกล้วยหอมทิพย์อันเกิดจากบุญปลูกต้นกล้วยถวายแด่พระคุณเจ้าผู้ทรงศีลทรงธรรมรูปนั้น เวมานิกเปรตที่เป็นผู้ชายเล่าส่วนนางเวมานิกเปรตก็พูดขึ้นบ้างว่า พระคุณเจ้าขาเราทั้งสองรู้แล้วว่าบาปมีจริงบุญก็มีจริง เพราะเราต่างก็ได้ประจักษ์ถึงผลบาปผลบุญนั้น เราเฝ้ารอคอยรอเวลาให้ผลบาปที่กำลังได้รับอยู่หมดไปเสียที แต่ก็ไม่หมดสักทีเป็นเวลาห้าร้อยปีแล้วทรมานเหลือเกินพระคุณเจ้าดังนั้นวันนี้เมื่อเห็นพระคุณเจ้ามาโปรดเราทั้งสองจึงปีติยินดีอยากจะทำบุญกับพระคุณเจ้าขอพระคุณเจ้าจงช่วยสงเคราะห์เราทั้งสองด้วยเถิดพระคุณเจ้าขา โยมเวมานิกเปรตเอ๋ยอาตมารู้แล้วจึงได้มาที่นี่มาเพื่อนำพาให้โยมทั้งสองได้ขอถึงซึ่งพระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งคุณแห่งพระรัตนตรัยจะช่วยกำจัดทุกข์ความเดือดร้อนของโยมให้บรรเทาเบาบางลงและเหือดหายไปได้ อีกประการหนึ่งจะได้พาให้โยมได้รู้จักสมาทานศีลรับศีลรักษาศีลซึ่งเป็นคุณธรรมอันดีงามห้าประการเรียกว่าเบญจศีลพลังอานิสงส์แห่งศีลห้านี้มีมากมายไพศาลยิ่งนักสีเลนะสุขติงยันติ ศีลจะนำความสุขมาให้ สีเลนะโภคสัมปทา ศีลจะนำโภคทรัพย์อันเป็นทิพย์มาให้สีเลนะนิพพุติงยันติศีลจะนำพาให้มองเห็นหนทางดำเนินสู่แดนพระนิพพานอันเป็นแดนวิมุตติในอนาคตการและอีกประการหนึ่งเป็นประการสุดท้ายที่ตั้งใจมาก็เพื่อจะมาเป็นเนื้อนาบุญให้โยมทั้งสองได้มีโอกาสถวายทานตามศรัทธาของตนนะขอโยมทั้งสองจงพิจารณาตั้งใจเอาเถิด พระภิกษุหนุ่มผู้ทรงศีลทรงธรรมกล่าวสอนแนะนำทางบุญให้ด้วยความเมตตากรุณา เวมานิกเปรตทั้งสองตนนั้นพอได้ฟังแล้วก็แสนจะดีใจ ก้มกราบลงแทบเท้าทั้งสองของพระภิกษุหนุ่มด้วยความซาบซึ้งพูดว่า พระคุณเจ้าจงโปรดนำพาเราทั้งสองให้เข้าถึงคุณแห่งพระรัตนตรัยและให้ศีลห้าประการแก่เราเถิดได้โปรดเถิด บอกแล้วก็พากันประนมมือด้วยความนอบน้อมศรัทธา พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยก็ได้นำพาให้เขาทั้งสองขอถึงซึ่งพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งขึ้นว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณัง คัจฉามิ สังฆังสรณัง คัจฉามิ และให้สมาทานรักษาศีลห้าประการพร้อมกับพรรณนาอานิสงส์แห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและคุณแห่งศีลให้ฟังอีกครั้ง สร้างความปิติให้กับเวมานิกเปรตทั้งสองตนเป็นอย่างมาก จากนั้นทั้งสองก็กล่าวนิมนต์ขึ้นว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญต่อจากนี้ไปเราทั้งสองจะขอถวายทานภัตตาหารแด่ท่านขอให้ท่านจงได้โปรดรอคอยสักหน่อยหนึ่งเถิด บอกแล้ว เวมานิกเปรตทั้งสองตนก็กุลีกุจอพากันออกไปตัดกล้วยสุกหอมหวานอันเกิดจากแรงบุญของตนมาหวีใหญ่หักถวายใส่ลงในบาตรของพระภิกษุหนุ่ม กลิ่นหอมของกล้วยทิพย์ฟุ้งอบอวลไปทั่ววิมานหลังนั้น พระภิกษุหนุ่มพิจารณาภัตตาหารแล้วก็ลงมือฉันต่อหน้าเวมานิกเปรตทั้งสองฉันแล้วก็ให้พรขึ้นณที่นั้นว่า อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังคิปปเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณระโส ยะถา ขอสิ่งที่ท่านต้องการได้แล้วปรารถนาแล้วจงสำเร็จโดยเร็วพลันขอให้ความดำริไว้ในใจของท่านจงประสบผลเต็มบริบูรณ์ประดุจดังพระจันทร์วันเพ็ญทุกประการเทอญ ให้พรแล้วก็กล่าวอำลาลุกขึ้นยืน เวมานิกเปรตทั้งสองตนก้มกราบอีกหนแล้วพูดบอกด้วยความซาบซึ้งยังเหลือล้นว่า ขอบพระคุณขอบพระคุณพระคุณเจ้าที่ได้มีเมตตามาโปรดเราทั้งสองเราสัญญาว่าจะมั่นคงในพระรัตนตรัยจะมั่นคงในศีลตลอดไป อำลากันแล้วพระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยก็อุ้มบาตรก้าวเดินออกจากวิมานของเวมานิกเปรตที่ลี้ลับสอง ตนนั้น